บุกซ่องมังกรดำตอนที่สอง อีกครั้งหนึ่งที่เสือใบได้มาพบกับวงสมาชิกมังกรดำที่บาร์บลูสตาร์เขาสนใจในเรื่องหัวหน้าซ่องมังกรดำเป็นอย่างยิ่งอยากรู้ว่าหล่อนเป็นใครทำไมถึงมีความสามารถดำรงตำแหน่งนายโจรได้มังกรดำเป็นโจรที่กำลังมีอิทธิพลใหญ่ยิ่งในเขตพระนครหลวงอันเป็นที่คลั่นคล้ามแก่บรรดาธนบดีทั้งหลายเพราะการปล้นทุกครั้งมังกรดำทำงานอย่างอุกอาจเคยปะทะตำรวจมาแล้วสมาชิกมังกรดำมีอาวุธปืนกลทันสมัยทั้งสิ้นเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้หญิงที่ใช้นามตัวเองว่าแอดจะเป็นหัวหน้าโจรมังกรดำคณะนี้ขุนโจรคิดว่าเจ้าวงคนเดียวเท่านั้นที่จะให้ความกระจ่างกับเขาในเรื่องนี้ได้ ขุนโจรคิดว่าเจ้าวงคนเดียวเท่านั้นที่จะให้ความสว่างกับเขาในเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงชวนอำนวยผู้ช่วยของเขามาหาวงในตอน ยี่สิบสองนาฬิกาวันรุ่งขึ้น ในบทบาทของสุภาพบุรุษสองเสือพากันเข้าไปในบลูส ในบทบาทของสุภาพบุรุษสองเสือพากันเข้ามาในบลูสตาร์โดยที่ไม่ได้นึกระแวงภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยขณะนี้การรีลาดกำลังคลึกครื้นเสียงเพลงในจังหวะสโลดังกังวานเร้าใจอากาศคืนนี้ค่อนข้างหนาวจัดนอกจากเหล้าและเบียร์ช่วยให้ความอบอุ่นแล้ว partner สาวที่อยู่ในอ้อมกอดยังช่วยบรรเทาความหนาวลงมากบลูสตาร์อุ่นหนาฝาคั่งผิดปกติเพราะเป็นวันต้นเดือน เรวัตพาผู้ช่วยของเขาเข้าไปในห้องพิเศษที่จัดไว้โดยเฉพาะผู้ใช้ห้องพิเศษนี้รับประทานอาหารและดื่มเหล้าต้องเสียค่าเช่าห้องพิเศษสิบบาททั้งสองนั่งลงบนเก้าอี้นวมคนละตัว ว่าไงน้องชายเหล้าหรือเบียร์ <laughs> เบียร์เถอะครับพี่เราเพิ่งกินข้าวกันมาเมื่อครู่นี้เองผมว่าดื่มเบียร์คนละขวดดีกว่า คุณโจรพยักหน้าเห็นผองเงยหน้ามองดูบริกรไอ้น้องชาย ขอเบียร์คาสเบิร์กให้สองขวดมันทอดแล้วก็แหนมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนายรู้จักในวงไหม ชายหนุ่มในเครื่องแบบคนรับใช้พูดกับเขายังพินอบพิเทา พี่วงเหรอครับรู้ครับดีแล้วหรือช่วยไปบอกเขาหน่อยอัวต้องการพบครับ เขารับคำสั่งแล้วเดินออกไปจากห้องในนาทีนั้นเองเจ้าวงก็ผลักบังตาประตูห้องเดินเข้ามาเขาหยุดชะงักเมื่อแลเห็นเสือใบแล้ววงก็รีบยกมือไหว้อย่างนอบน้อม สวัสดีครับพี่ใบจอมโจรยกมือขวาขึ้นห้ามแล้วจุปาก นั่งสิน้องชายอย่าเรียกชื่อให้ดังนักชื่อกันไม่ได้เป็นสิริมงคลกับตัวกันเลยเดี๋ยวก่อนครับพี่ใบผมมีอะไรบางอย่างจะให้พี่วงพูดยิ้มยิ้มผมคอยพี่ตั้งแต่หัวค่ำแล้วคิดว่าอย่างไรเสียพี่ใบคงมาที่นี่นายฝากของบางอย่างมาให้พี่ครับคุณแอดครับถูกแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับผมฝากเขาไว้ที่บาร์เดี๋ยวผมไปเอามาให้เดี๋ยวนี้เลยครับ เจ้าวงผุนผันไปจากห้องอำนวยมองดูลูกพี่เขาเราพูดสัพยอก น่ากลัวหัวหน้ามังกรดำคงมีอะไรอะไรกับพี่ใบซะแล้วล่ะครับ <laughs> เปล่านะเขาคงหวังจะเป็นมิตรไมตรีกับเรามั้งผมเองยังไม่รู้เลยยายแอดคนนี้หน้าตาเป็นยังไงหล่อนคุมหน้าเป็นไอ้โม่งที่รู้ก็คือเสียงไพเราะน่าฟังพูดจาเรียบร้อยแต่อาจจะมีอายุสี่สิบก็ได้ <laughs> อำนวยหัวเราะขึ้นพร้อมกับที่คนรับใช้ปิดประตูถือถาดเงินใบใหญ่เดินเข้ามานำเบียร์และกับแกล้มที่สั่งมาตั้งโต๊ะ ท่านต้องการอะไรอีกกรุณากดกริ่งเรียกกับผมเลยนะครับ คุณโจรส่งธนบัตรใบละสิบบาทหนึ่งฉบับให้คนรับใช้เอาเอาไปอันนี้ไปกินน้ำชาชายหนุ่มกระพุ่มมือไหว้เขายังนอบน้อม ขอบพระคุณครับท่านท่านไม่ต้องการเพื่อนหญิงคู่สนทนาหรอครับเสือใบทำจมูกยนช่างเถอะน้องชายอัวกับผู้หญิงไม่ค่อยถูกโลกกันวะ เวลาเดียวกันนั้นเองวงก็เปิดบังตาเดินเข้ามาในห้องมือถือช่อบูเก้ซึ่งมีสีกระดาษเซลโลเฟนห่อไว้อย่างงดงามมีริบบิ้นแพรสีแดงผูกติดนามบัตรแผ่นหนึ่งเจ้าวงทำตาเขียวกับบริกร ไปเว้ยออกไปเร็วๆเดี๋ยวโดนเตะคนรับใช้หัวเราะเบาๆแล้วเดินออกไปจากห้องทันทีเจ้าวงปราดเข้ามานั่งบนเก้าอี้นวมข้างขุนโจรส่งห่อบูเก้ให้เขา นายฝากช่อดอกไม้พี่ใบครับ ขุนโจรยิ้มสดชื่นมองดูกระดาษแข็งขนาดเท่านามบัตรและมีข้อความเล็กๆเป็นระเบียบเรียบร้อยปรากฏว่า คุณเรวัตมังกรดำขอต้อนรับเชิ้ตดำไว้เป็นมิตรโอกาสนี้ดิฉันจึงส่งช่อบูเก้ให้คุณแอด เขาส่งช่อดอกไม้ให้ผู้ช่วยเขาแล้วสนทนากับเจ้าวงอย่างกันเอง ไอ้น้องชายแกช่วยบอกกันหน่อยเถอะวะไหว้เหรอวะกันอยากรู้เหลือเกินนายแกชื่ออะไร เจ้าวงถอนใจหนัก ผมก็ไม่อยากปิดบังพี่ใบหรอกครับแต่ผมเป็นคนของนายผมก็ต้องซื่อสัตย์ต่อนายทั้งที่ผมเองก็รักพี่ใบมากแต่บอกไม่ได้จริงๆพี่เฮ้ยแกเป็นคนดีเว้ยวงเอาละเมื่อบอกชื่อให้รู้ไม่ได้งั้นกันอยากรู้แต่เพียงว่านายแกอายุเท่าไหร่สวยไหม <laughs> อายุราวยี่สิบสามจริงๆครับส่วนความสวยในสายตาและความรู้สึกผมผมว่านายผมเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดยากจะหาใครเปรียบเลยพี่ เสือใบดิดนิ้วเปาะเราหันมาทางผู้ช่วยเขาทันทีหมายล่ะผมนึกอะไรไว้ไม่มีผิดหล่อนต้องเป็นสาวสวยคนหนึ่งอำนวยอมยิ้มอ้าวแล้วไหนพี่ใบว่าเป็นคนแก่อายุสี่สิบห้าสิบอะไรนั่น คราวนี้ขุนโจรยิ้มเจือนๆเอื้อมมือรินเบียร์ใส่แก้วส่งให้เจ้าวง ดื่มกับพี่สักนิดเถอะวะน้องชายทำยังไงกันจะได้พบนายกันวะแนะนำกันบ้างสิเจ้าวงสั่นศีรษะเห็นจะไม่มีโอกาสหรอกครับเพราะนายสั่งไว้อย่างเด็ดขาดว่าไม่ให้ผมบอกตำแหน่งสำนักเราให้พี่ใบทราบถึงแม้พี่ใบจะหลอกถามผมอย่างไรผมก็บอกไม่ได้เป็นอันขาดครับ เขาหยิบเก้าอี้มานั่งชิดวงยกมือขวาขึ้นกอดคอ กันไม่ได้เป็นศัตรูคุณแอดกันอยากพบคุณแอดเพื่อเราจะได้ร่วมงานกันต่อไปกันต้องการขอร้องให้มังกรดำปล้นเฉพาะคนมั่งมีที่ทำนาบนหลังคนจนเท่านั้นบอกกันหน่อยเถอะว่านายแกอยู่ไหนไม่สำเร็จแล้วครับพี่เจ้าวงพูดยิ้มยิ้มเอาไว้ผมลาออกจากซ่องมังกรดำมาเป็นลูกน้องพี่ซะก่อนแล้วผมจะบอกให้คุณโจรลืมตาโพลงถ้าอย่างนั้นการยินดีต้อนรับแกเป็นสมาชิกเชิ้ตดำคนหนึ่งนับแต่บัดนี้ <laughs> วงหัวเราะล่ารู้สึกเลื่อมใสเคารพนับถือเรวัตขึ้นอีกแต่ผมยังไม่ได้ลาออกจากมังกรดำครับพี่ ต่างคนต่างยิ้มให้กันเสือใบกดกริ่งเรียกคนรับใช้เข้ามาหาสั่งวิสกี้หนึ่งขวดโซดากับแกล้มอีกสองสามอย่างเพื่อเลี้ยงเจ้าวงสมาชิกมังกรดำที่ไม่เป็นภัยแก่เขา จากนั้นสองเสือกับวงก็สนทนากันอย่างกันเองวงจ้องมองดูหน้าเสือใบตลอดเวลาเขาบอกกับตัวเองว่าจอมโจรเชิ้ตดำมีบุคลิกลักษณะน่าเคารพยิ่งเยือกเย็นสง่าผ่าเผย ครึ่งชั่วโมงผ่านพ้นไปวิสกี้พร่องไปเกือบหมดขวดเจ้าวงร่วมดื่มเหล้ากับเสือใบเป็นครั้งแรกคุณโจรกับผู้ช่วยของเขาพยายามหลอกถามสำนักมังกรดำก็ไม่เป็นผลเพราะวงไม่ยอมบอก ผมกราบแล้วครับพี่ใบ เจ้าวงพูดเสียงหัวเราะโปรดอย่าให้ผมทรยศต่อนายผมเลยหมามันยังกตัญญูเจ้าของผมอยากบอกพี่ใบเหมือนกันแต่บอกไม่ได้จริงๆพี่บอกได้แต่เพียงว่า <laughs> นายของผมเป็นคนสนใจพี่ใบยิ่งกว่าสิ่งอื่นสนใจมาเกือบสองปีแล้วพี่ใบรู้จักนายผมเป็นอย่างดีด้วยผมบอกได้เพียงเท่านี้แหละครับ เรวัตทำหน้าตื่นฮะแปลกมากไอ้น้องชายแกพูดอย่างนี้กันยิ่งงงใหญ่ บางตาประตูห้องถูกเคาะเบาๆเจ้าวงผุดลุกขึ้นยืนยังหัวเสีย ใครวะ ผมเองครับเชิญพี่วงออกมาข้างนอกเดี๋ยวครับ เจ้าวงจุปากเขาเดินมาที่ประตูแล้วเปิดบังตาออกผู้ที่ยืนอยู่หน้าห้องคือบ่อยคนหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งต้องการพูดกับพี่วงครับโทรมาเมื่อกี้เด็กหนุ่มรายงานให้เขาทราบวงพยักหน้ารับรู้ทันทีว่าผู้ที่จะพูดโทรศัพท์กับเขาก็คือหัวหน้าโจรมังกรดำนายสาวของเขานั่นเองเจ้าวงรีบเดินไปที่บาร์ทันทีเสือใบกับผู้ช่วยเขานั่งสนทนากันต่อเงียบๆเจ้าวงถ้ามันไม่บอกผมแน่อำนวยทำอย่างไรดีจึงจะทราบว่ารังมันอยู่ไหนผมยิ่งเพิ่มความสนใจขึ้นอีกเมื่อเจ้าวงมันบอกว่าหัวหน้ามังกรดำสนใจผมมากกว่าสิ่งอื่นและผมรู้จักดีด้วย อำนวยพูดขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ เอาอย่างนี้เถอะครับพี่ใบเราสะกดรอยตามเจ้าวงคืนนี้มันคงกลับสำนักมันตอนดึก คุณโจรยกมือตบขาเพื่อนเขาค่อนข้างแรงเออจริงสิน้องชายได้การคืนนี้เราทำหน้าที่นักสืบสะกดรอยเจ้าวงให้ถึงที่สุด แล้วเขาก็นิ่งอึ้งไปครู่ นายโจรมังกรดำจะเป็นใครเนาะผมอยากเห็นหน้าเหลือเกิน สองเสือสนทนากันอีกครู่วงก็ผลักบังตาเข้ามาแล้วยิ้มให้กับเสือใบ พี่ใบครับผมมีธุระบางอย่างต้องไปเดี๋ยวนี้เลยครับคืนพรุ่งนี้พี่ใบมาที่นี่ไหมครับคุณโจรพยักหน้ามาสิวงกันจะฝากของไปให้นายแกเพื่อเป็นที่ระลึกถึงในมิตรภาพของเราแกมีธุระอะไรก็ไปเถอะวงกันกับอำนวยจะดื่มเหล้าอยู่ที่นี่กว่าจะถึงเที่ยงคืนค่อยกลับแล้วกัน วงยิ้มให้สองเสือแล้วออกจากห้องขุนโจรยกมือตบบ่าผู้ช่วยเขาไปอำนวยสะกดรอยตามเจ้าวงโอกาสเป็นของเราแล้วเรียกบ่อยมาเช็คบิล รองหัวหน้าเชิ้ตดำล้วงกระเป๋าหยิบซองธนบัตรออกมาแล้วกดกริ่งเรียกคนรับใช้ให้นำบิลมาเก็บเงินหลังชำระเงินเรียบร้อยทั้งสองก็รีบออกจากบลูสตาร์ทันที คืนวันต่อมาเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเศษเก๋งดำคันหนึ่งแล่นเข้ามาในถนนซอยแห่งหนึ่งทางบางกะปิเสือใบในเครื่องแบบนายโจรเชิ้ตดำแต่ไม่ได้สวมหมวกนั่งเคียงคู่กับสิริผู้ช่วยของเขาส่วนคนขับรถคืออำนวย ตรอกนี้แหละคือรังของมังกรดำซึ่งเรวัตสะกดรอยติดตามเจ้าวงมาเมื่อคืนวานฟอร์ดเก๋งหยุดนิ่งตามคำสั่งขุนโจรภายใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเสือใบกล่าวกับผู้ช่วยของเขา ไม่ต้องเป็นห่วงผมให้มากเกินนั่งรอผมในรถนี่แหละถ้าได้ยินเสียงปืนต่อสู้กันคุณค่อยบุกเข้าไปในบ้านใหญ่นั้นทันทีเชื่อว่าคงไม่มีการปะทะกันหรอก อำนวยยกมือลูบคำทอมสันที่วางอยู่บนตัก ไปเถอะครับพี่ใบถ้ากระสุนปืนนัดแรกดังขึ้นผมกับคุณสิริจะบุกเข้าในซ่องมังกรดำทันที สิริก็เสริมแล้วก็เหวี่ยงมันด้วยระเบิดมือนี่เลย เรวัตเปิดประตูก้าวลงจากรถเดินฝ่าความมืดเลี้ยวเข้าไปในตรอกแคบๆที่มีทางเดินเป็นถนนดินสักครู่เขาก็อ้อมมาทางหลังบ้านใหญ่แห่งหนึ่งแล้วมุดรั้วลวดหนามเข้าไปตัวตึกใหญ่ยังเปิดไฟสว่างจ้าแต่เงียบสงัดไม่มีผู้คนพลุกพล่านมีเสียงวิทยุดังมาจากชั้นบนแผ่วเบาขุนโจรผ่านสวนดอกไม้ตรงมาที่ตัวตึกด้วยความระมัดระวังเมื่อแววเสียงคนพูดกันพึมพำเรวัตก็รีบหลบซ่อนตัวเบื้องหลังพุ่มไม้เขาได้เห็นชายฉกรรจ์สองคนแต่งกายชุดสีดำเดินผ่านมาทางหน้าเขาทั้งคู่มีคาบายสะพายอยู่บนบ่าคนละกระบอกนี่คือคนยามของซ่องมังกรดำนั่นเองจอมโจรตัดสินใจเด็ดขาดเขาจะปีนร้านต้นไม้ขึ้นบนชั้นบนของตัวตึกเพื่อพบนางโจรสาวแต่มันออกเสี่ยงภัยไม่น้อยหากคนยามของหล่อนแลเห็นเข้าเขาคงต้องตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในที่สุดเรวัตก็พาตัวมาที่ลานต้นไม้ซึ่งมีเถารสสุคนเลื้อยพันอยู่เสือใบปีนขึ้นไปตามลูกกรงเกาะท่อน้ำประปาเหยียบพลายตึกค่อยๆเดินไปที่หน้าต่างห้องห้องหนึ่งจอมโจรค่อยๆโผล่หน้ามองเข้าไปในห้องซึ่งมีแสงไฟสีเขียวอ่อนทันใดนั้นเสือใบก็ยืนตะลึงใจเต้นระทึก เพราะห้องนี้เป็นห้องน้ำและ หญิงสาวร่างสูงโปร่งผิวเนื้อขาวผ่องคนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ในอ่างเคลือบใบใหญ่ร่างอันเปล่าเปลือยของหล่อนนั้นราวกับรูปปั้นวีนัสหล่อนกำลังขัดสีชวีวันคลางเพลงหงิงหงิงทุกสัดทุกส่วนงามไม่มีที่ติและครั้งหนึ่งเมื่อหล่อนขยับตัวนั่งทรงตัวตรงเสือใบแลเห็นทรวงอกสล่างเหมือนบัวหลวงปิ่มกระเพื่อมอยู่เหนือน้ำกำลังมองดูหล่อนเพื่อสังเกตใบหน้าให้ถนัดไฟฟ้าเดินทางดวงหนึ่งทางท้ายสวนดอกไม้ส่องกลาดขึ้นมาที่ร่างเขา ใคร เสียงห้าวๆร้องตะโกนลั่นความคับขันเกิดขึ้นแก่เขาแล้วเรวัตไต่ไปตามขอบตึกอย่างรวดเร็วเพ่นแผ่วข้ามราวลูกกรงวิ่งเข้าไปในห้องห้องหนึ่งช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเขาก็ได้ยินเสียงยามตะโกนกู่เรียกกันบังเอิญแท้ๆห้องที่เสือใบเข้าไปหลบซ่อนอยู่เป็นห้องนอนของนางโจรนั่นเองขุนโจรเข้าไปแอบยืนอยู่หลังตู้เสื้อผ้าใบใหญ่เขาได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งขึ้นมาทางบันไดจากชั้นล่างชายฉกรรจ์สมาชิกเชิ้ตดำราวๆยี่สิบคนที่รับทราบจากคนยามว่ามีบุคคลภายนอกอุกอาจขึ้นมาบนตึกดังนั้นบริวารเชิ้ตดำจึงแยกย้ายกันค้นหาตามห้องต่างๆทั้งชั้นบนชั้นล่างของตัวตึกเพื่อจะทำการจับกลุ่มและสังหารเสีย เสือใบนิ่งเฉยเมื่อสมุนของนางโจรสาวสามคนเข้ามาในห้องที่เขาแอบซ่อนตัวอยู่ ค้นให้ทั่วไว้พวกเรามันอาจซ่อนในห้องนายก็ได้ เสือใบดึงปืนพกในซองปืนข้างขวาออกมาแล้วเขาก็ปราดออกจากที่ซ่อนยกรีวอลเวอร์เก้า มอมอจ้องไปที่ร่างมังกรดำทั้งสามเฮ้ยยกมือขึ้นไอ้น้องชาย ทั้งสามหันขวับมาทางเขาอำนาจของปืนพกทำให้มังกรดำต้องปฏิบัติตามคำสั่งคือยกมือขึ้นเหนือศีรษะและทั้งสามคนทราบดีว่าเขาคือเสือใบจอมโจร เสือใบยิ้มเล็กน้อยค่อยๆเดินถอยหลังออกไปจากห้องขณะนั้นเจ้าหนุ่มร่างใหญ่คนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหลังของเสือใบมันกระโดดเข้าตวัดลัดคอขุนโจรทันทีมังกรดำทั้งสามรีบวิ่งมาช่วยเพื่อนของมันเล่นงานเสือใบอย่างดุเดือดปืนพกในมือจอมโจรถูกแย่งไปได้เสือใบเหวี่ยงผู้ที่ล็อกคอเขากระเด็นไปฟุบอยู่กลางห้องแล้วลั่นหมัดขวากระแทกสมุนนางโจรอีกคนผงะหงายการต่อสู้อย่างดุเดือดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเสียงตึงตังโครมครามลั่นห้องเรวัตตกอยู่ในที่ล้อมแต่เขายังมีขวัญและกำลังใจดีอยู่เสมอจอมโจรล่าถอยไปยืนพิงผนังตึกเหวี่ยงหมัดซ้ายขวาต้อนรับทุกคนที่เข้ามาปะทะเขาเข้ามาไอ้น้องชายเสือใบพูดยิ้มยิ้มขยับหมัดซ้ายแล้วปล่อยหมัดขวากระแทกหน้ามังกรดำคนหนึ่งเซถลาไปชนโต๊ะล้มคลืนกลางห้องการต่อสู้เป็นไปอย่างทรหดสมาชิกมังกรดำอีกหลายคนวิ่งเข้ามาในห้องช่วยกันกุ้มลุมเล่นงานเสือใบแต่แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเล็กแหลมร้องขึ้นหยุดหยุดเดี๋ยวนี้มันไม่ผิดอะไรกับคำสั่งผู้เผด็จการบริวารมังกรดำหยุดยั้งการต่อสู้ทันทีขุนโจรมองไปทางประตูห้องแสงไฟฟ้าหนึ่งร้อยแรงเทียนในห้องส่องสว่างจ้าเขาสามารถแลเห็นนางโจรสาวที่ยืนอยู่ที่ประตูห้องถนัดหล่อนสวมเสื้อนอนสีชมพูอ่อนนางโจรจ้องตาเขม็งมองดูเขาด้วยความตื่นเต้นแปลกใจเงียบสงัดทุกคนนิ่งไม่ไหวติงเสือใบเดินตรงเข้ามาหยุดยืนเผชิญหน้าหล่อนทั้งสองฝ่ายต่างมองดูกัน พี่ใบ หล่อนระบุชื่อเขาด้วยเสียงสั่นเครือขุนโจรไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเขาจะได้พบหญิงสาวผู้นี้เขาตื่นเต้นแปลกใจอย่างที่สุด แอดแอดหรือนี่ นางโจรสาวโผล่เข้ากอดเขา พี่แล้วหล่อนก็ร้องไห้กระซิกกระซิกยังความประหลาดใจให้กับพวกมังกรดำที่ยืนห้อมล้อมอยู่เรวัตก้มลงจูบหน้าผากหล่อนเบาๆรักและเอ็นดูหล่อนเหมือนน้องสาวร่วมสายโลหิตของเขาแอดพี่ตื่นเต้นจนเกือบคิดว่าตอนนี้พี่ฝันไปแอดคือหัวหน้ามังกรดำเป็นไปได้หรือนี่แอดเอ๋ยในที่สุดแอดก็ต้องเป็นโจรเช่นเดียวกับพี่ นางโจรสาวคลายมือที่กอดเขาออกหันมาทางบริวารของหล่อนแล้วพูดด้วยเสียงหนักๆไม่มีอะไรที่พวกเธอต้องวิตกฉันจะบอกความจริงให้ทราบเสือใบเปรียบเสมือนพี่ชายฉันไปออกไปได้แล้วฉันต้องการคุยกับพี่ใบโดยเฉพาะมังกรดำทุกคนต้องเป็นเชิ้ตดำนับแต่บัดนี้ บริวารของหล่อนต่างพากันเดินออกไปจากห้องด้วยความฉงนสนเท่ใจอย่างใหญ่หลวงนางโจรสาวประกาศตัวเป็นปรปักษ์กับเชิ้ตดำแต่เมื่อเผชิญหน้ากับเชิ้ตดำหล่อนกลับโผล่เข้ากอดเขาขุนโจรมองหล่อนอย่างเศร้าใจเขาจูงมือหล่อนพาไปนั่งบนโซฟาตัวเดียวกันแล้วยกมือขวาประคองกอดนางโจรสาวน้ำตาคลอหน่วยยกหลังมือขวาเสือใบขึ้นแนบแก้มค่อยๆเงยหน้ามองดูเขา